สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ช่องเราสปอยจะมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่องปักหมุดรักฉุกเฉิน อี พี ที่สองต่อกันเลยนะครับหลังจากที่รถของผู้พันโซซังกังตรงมาที่ยูเซรีนางเอกถ้าเธอถูกจับได้เธอจะถูกจับไปทรมานและอาจจะไม่ได้กลับเกาหลีใต้ก็ได้ทันใดนั้นสหายผู้กองลีจองคยอกก็รีบดึงตัวเธอเข้ามาในบ้านทันเวลาพอดีจึงทำให้ทั้งสองใกล้ชิดกันอีกครั้งยูเซรีจึงคิดในใจว่าคนเดียวที่ฉันรู้จักเมื่อมาอยู่ที่นี่ก็คือเขาคนนี้ฉันจะอ่อยเขาเพื่อความอยู่รอดฉันทำได้
ตายแล้วพระเจ้าช่วยเรามาเจอกันอีกในที่แบบนี้ได้ยังไง
ผมบอกทางคุณอย่างดิบอย่างดีผมคิดว่าคุณกลับไปแล้วก็นั่นน่ะสิคะคือฉันหลงทางพอรู้ตัวอีกทีฉันก็ไม่อยู่เกาหลีเหนือซะแล้วแต่โชคดีจริงๆที่ได้มาเจอคุณอีกแบบนี้แล้วเธอก็นึกในใจอีก
ใช่แล้วที่ทำเป็นเข้มแต่เป็นผู้ชาย เห็นไหมเห็นไหมมีกล้าสบตาฉันด้วย
ไร้เดียงสากว่าที่ฉันคิดเลยนะเนี่ยแล้วผู้กองก็นึกบ้างเธอคนนี้เข้ามาในเขตทหารแบบลับๆโดยไม่แสดงตัวตนถ้าทำตามกฎแล้วต้องกำจัดเธอทิ้งจะฆ่าดีไหมนี่ว่าแต่ที่นี่บ้านคุณใช่ไหมคะฉันขอถามอะไรคุณหน่อยได้ไหมคะมีข้าวไหมคะภาพตัดมาเธอก็ได้ทานข้าวสมใจโดยผู้กองลงมือทำอูด้งให้ฉันไม่รู้ว่าที่นี่จะมีธรรมเนียมแบบบ้านฉันไหมนะเวลาเราไปทานข้าวที่บ้านคนอื่นแขกจะให้เจ้าบ้านทานข้าวหนึ่งคำก่อนจะลงมือทานเองแบบนี้นี่นะกลัวอาหารจะมีพิษใช่ไหมคุณกลัวผมใส่อะไรลงไปถ้าทำให้คุณรู้สึกไม่ดีฉันขอโทษนะจริงๆแล้วในสถานการณ์แบบนี้จะให้ฉันเชื่อใจใครหรือทานอะไรเข้าไปก็คงจะเกินไปหน่อยก็จริงวันที่ลมพัดแรงเครื่องล่อนไร้เครื่องยนต์มีคนบังคับมาตกที่เขตปลอดทหารหลัวลวดหนามไฟฟ้าบังเอิญเกิดไม่ทำงานแถมเข้ามาอยู่หมู่บ้านทหารแห่งนี้ด้วยถ้าเชื่อว่าไม่มีพิษมีภัยมันก็คงเกินไปหน่อยนี่คุณคิดว่าฉันเป็นสายลับอะไรแบบนั้นนั่นเหรอก็มีส่วนเป็นไปได้นี่คุณคะอยู่ที่เกาหลีใต้ฉันดังมากเลยนะถ้าไม่เชื่อคุณก็ไปเสิร์ชในอินเทอร์เน็ตดูได้ถ้าคุณรู้ว่าฉันเป็นใครคุณตกใจเดี๋ยวก็เป็นลมที่นี่ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่ต้องกังวลถึงเรื่องนั้นก็ได้จริงเหรอคะใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้เลยค่ะฉะนั้นก็เรื่องใหญ่แล้วนะคะไม่มีใครรู้ว่าฉันอยู่ที่ไหนคงคิดว่าฉันหายสาบสูญไปคงพลิกประเทศหาฉันอยู่แน่เลยถ้าหากใครรู้ว่าฉันอยู่ที่นี่แล้วก็รัฐบาลเกาหลีใต้และกองทัพต่างๆและ ยู เอ็น คงไม่อยู่เฉยๆแน่นอนถ้าอย่างนั้นก็อย่าให้ใครรู้ฆ่าเลยดีไหมพวกเขาทั้งสองก็ต่างเถียงกันต่างๆนานาจนกระทั่งได้ยินเสียงเคาะประตูหน้าบ้านปรากฏว่าเป็นพลทหารพโยชีชูยิ้มแฉ่งมาเลยผมมีข่าวดีครับไม่ต้องกังวลถึงสาวเกาหลีใต้คนนั้นอีกแล้วนะครับผู้หญิงคนนั้นตายไปแล้ว
สหายผู้กองก็ตกใจใช่ไหมครับ ตอนเช้ามืดของวันนี้เกิดเหตุรถประสานงาบนถนนตรงยอดเขาได้ยินข่าวสาวนิรนามตายคาที่ครับต้องเป็นผู้หญิงคนนั้นแน่นอน
สหายไม่ใช่แบบนั้น
เอ้ยเซนผมนะครับแม่นอย่างกับหมอดูเลยทายดูสิครับไม่ผิดแน่ถ้าไม่ใช่ตัดหัวผมได้เลย
เดี๋ยวเราออกไปคุยข้างนอก
เดี๋ยวครับผมขอเข้าห้องน้ำก่อนอัดไว้ตั้งนานโอ้ยยังไงก็เถอะผมโล่งใจสุดๆไปเลย
องค์หลวงจะได้ไม่ถูกปลดประจำการขณะที่วัยกำลังหนุ่ม
จะได้ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าจุมมอกแอบไปดูละครพวกเกาหลีใต้ส่วนผมที่ดื่มไปแก้วเดียวก็คงไม่มีปัญหาแต่ว่าสหายผู้กองที่ทำพวกเกาหลีใต้หลุดมือไปจริงๆแล้วก็ควรถูกปลดด้วยเหมือนกันเจ้ยเฮ้ยตกใจหมดสหายผู้กองนี่มันอะไรกันนายนี่คนที่ยิงฉันเนี่ยที่ฉันเกือบตายก็เพราะนายเธอเธอเธอตายไปแล้วดินี่มันเรื่องอะไรครับ
แล้วผู้กองก็เล่าทุกอย่างให้ลูกน้องฟัง
พวกเกาหลีใต้นี่มันสุดยอดจริงๆส่งสายสืบของประเทศตัวเองมาบ้านของนายทหารเกาหลีเหนือรู้แม้กระทั่งบ้านผู้กอง
จะให้ฉันบอกอีกกี่ครั้งฉันไม่รู้ว่านี่เป็นบ้านของเขาและฉันก็ไม่ได้เป็นสายสืบและก็ไม่ได้ถูกส่งมาที่นี่ปกติเป็นพวกหูทวนลมเข้าใจอะไรยากใช่ไหม
สหายผู้กองครับที่นี่พอจะมีเสียมหรือพั่วหรือเปล่าขอเวลาผมสักครู่ได้ไหมมีทั้งแม่น้ำมีทั้งภูเขาประเทศของเรามีที่ฝังแม่หญิงคนนี้เยอะไอ้หน้าแมวพูดพร่ำอะไรฮะฉันจะเป็นคนฝังนายเป็นคนแรกรู้ไว้ซะด้วยแม่หญิงคนนี้เธอคงไม่รู้จักสถานการณ์ตอนนี้หรอกนะเราไม่ปราณีศัตรูหรอกนะนายก็ดูเหมือนจะไม่เข้าใจสถานการณ์ถ้าคนอื่นรู้ว่าฉันอยู่ที่นี่นายก็คงไม่ได้ซวยคนเดียวแต่ทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็ต้องซวยกันหมดนายพูดอะไรนะอึนดงจะถูกปลดประจำการจุมม็อกเหรอที่ทิ้งป้อมไปดูละครเกาหลีใต้ก็คงจบเฮผู้กองก็อาจจะโดนปลดก็ได้ส่วนหน้าแมวนายน่ะดื่มเหล้าก่อนเข้าเวรได้ยังไงกันนายน่ะมันแย่ที่สุดเลยแต่อีกไม่นานก็ได้ยินเสียงเคาะประตูหน้าบ้านผู้กองเปิดประตูเข้ามาก็ปรากฏว่าสหายลูกน้องมาหาสวัสดีครับสหายผู้กองได้ยินข่าวดีหรือยังครับที่ถนนยอดเขามีผู้หญิงสาวไม่ใช่หรอกเจอศพหญิงสาวนิรนามนายคืออึนดงสินะครับถ้าคราวนี้พลาดนายจะถูกปลดประจำการไม่ใช่เหรอถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็แย่หน่อยนะอ๋อนั่นคือจุมม็อกใช่ไหมว่าแต่ที่ทิ้งป้อมไปดูละครเรื่องอะไรมาเหรอฝากรักที่ปลายฟ้าอ๋อเป็นละครเก่านี่อย่ามัวยืนตรงนั้นเลยค่ะเข้ามาข้างในสิเข้ามานั่งคุยกันก่อนค่ะมาตกลงกันง่ายๆพวกนายก็พาฉันไปที่ฉันตกลงมาก็พอเดี๋ยวฉันจะหาทางไปเองไม่ได้สหายผู้กองไปเถอะไปเถอะให้เธอโดนเป็นไก่ย่างกับลวดหนามไฟฟ้าซะก่อนเธอจะได้รู้ว่าไฟฟ้าแรงสูงมันน่ากลัวอย่างนี้นี่เองจะได้ไม่ต้องพูดมากเมื่อวานลมแรงทำให้หม้อแปลงไฟฟ้าเสียไฟฟ้าแรงสูงก็เลยไม่ทำงานแต่ตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วก็เลยเข้าออกไม่ได้และผู้กองก็พูดเสริมไปอีกว่า
เราไปประจำที่ด่านหน้าสองเดือนแล้วผลัดเปลี่ยนกองร้อยแต่เช้านี้ต้องกลับมาอยู่ที่ค่ายจะเข้าไปอีกที่นั่นไม่ได้สองสามเดือนเลย
อันนี้ก็ไม่ได้อันนู้นก็ไม่ได้ช่วยหาวิธีอะไรก็ได้ดิคะมันก็พอมีวิธีอื่นนะฝังเธอไปก็จบเรื่อง
พอก็ได้ละน่าไม่ใช่เวลามาทะเลาะกันและคุณต้องเลือกแล้วล่ะมีสองทางหนึ่งคือผมพาคุณไปที่กระทรวงความมั่นคงได้ทันทีถ้าสอบสวนเสร็จมีโอกาสกลับไป
แต่ก็ไม่มีโอกาสได้กลับนี่นา
ผมก็รับประกันไม่ได้
ถ้างั้นตัวเลือกอื่นมีอะไรล่ะ
ทำตามที่เราสั่งอย่างเคร่งครัดก่อนอื่นห้ามออกไปข้างนอกระหว่างที่พักอยู่ที่นี่ห้ามพูดคุยกับนายทหารและผมห้ามเผยแพร่ค่านิยมเกาหลีใต้
ดีเลยอย่ามาชวนฉันคุยกันแล้วกันอย่ามาเผยแพร่ค่านิยมฉันไม่หลงกลหรอกอย่า
พอกลับไปถึงเกาหลีใต้ห้ามไปเผยแพร่เรื่องที่เกิดขึ้นที่นี่โดยเด็ดขาด
โอ้ยฉันไม่บอกใครอยู่แล้วฉันกลับไปเมื่อไหร่ฉันตั้งใจว่าจะความจำเสื่อมทันที
เรื่องนั้นเธอพูดถูกแล้วครับ
ในละครเกาหลีใต้เก้าในสิบคนเขาจะความจำเสื่อมครับเฮ้ยมันแปลกมากเลยนะนั่นก็ได้ค่ะแต่ฉันขออะไรอย่างหนึ่งมันไม่ยากหรอกค่ะปกติในสามมื้อฉันจะกินเนื้อแค่สองมื้อเรียกได้ว่าคลั่งเนื้อก็ได้
เอ้ยพวกเกาหลีใต้
เธออย่ามาขี้จุนะอย่าไปขี้จุเหรอนี่คือคำด่าของเกาหลีเหนือเหรอขอโทษนะคะมีเนื้อให้ฉันกินไหมคะ
ตัดภาพมาที่ชมรมแม่บ้านทหารต่างคนต่างก็กำลังเตรียมผักกาดเพื่อมาทำกิมจิทำเก็บไว้กินในฤดูหนาวและทุกคนก็ปลื้มผู้กองลีจองคยอกทั้งหล่อทั้งมีความสามารถตัดภาพมาที่ยูเซรีเธอตื่นเต้นมากๆที่ได้เห็นการถนอมอาหารแบบเกาหลีเหนือนำเนื้อใส่ไปในไหเกลือเพื่อเพิ่มความสดใหม่ให้กับเนื้อและถ้ำกิมจิ
นี่คือถ้ำกิมจิครับในนี้มีทั้งกิมจิและซีอิ๊วเลยใส่เข้าไปในถ้ำทำให้อาหารไม่เสียครับแปลว่าทุกบ้านมีถ้ำแบบนี้หมดเลยเหรอ
ห้ามพูดคุยกัน จะจ้องอะไรขนาดนั้นเนี่ย
อ๋อคือว่าที่บ้านเกิดของผมยังใช้ใบไม้แห้งและวัชพืชบนเขาเป็นเชื้อเพลิงอยู่ครับพอเห็นถ่านอย่างนี้ดูเท่ดี
อีกไม่นานที่บ้านเกิดของสหายก็จะมีของทันสมัยดังถ่านไปถึงแน่
ถ้าถ่านเรียกว่าของทันสมัยแก๊สก็คงเป็นของอนาคตแน่ทำไมฉันพูดคนเดียวนะห้ามพูดด้วยเลย
และเวลาต่อมาทุกคนก็ไม่ยอมพูดยอมจาเพราะเป็นกฎเหล็กของผู้กองแล้วผู้กองรีจองคยอกก็พูดว่าเราต้องกลับค่ายหลังกินข้าวเสร็จเพราะฉะนั้นแล้วอย่าเผยตัวให้คนนอกเห็นเป็นอันขาด
ถ้าอย่างนั้นฉันต้องอยู่อย่างนี้คนเดียวเลยเหรอ
เธออยากอยู่ที่นี่กับสหายผู้กองสองคนหรือไงล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นถ้าฉันมีเรื่องด่วนขึ้นมาล่ะพวกคุณก็ไม่มีโทรศัพท์มือถือ
ฮะโทรศัพท์มือถือมันคืออะไรทำไมเราไม่มีล่ะโทรศัพท์เคลื่อนที่ครับโทรศัพท์เคลื่อนที่ทำไมที่นี่จะไม่มีล่ะ
พวกเราไม่มีแต่สหายผู้กองเรายังมีใช้อยู่
ราษฎรหลายคนก็มีโทรศัพท์เคลื่อนที่เหมือนกันละนะ
ผู้กองมีคนเดียวก็พอแล้วล่ะเพราะว่าฉันจะโทรหาเขา
ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ในค่ายไม่ได้
แล้วถ้ามีเรื่องด่วนจะติดต่อยังไง
ถ้ากดหมายเลขห้าจะต่อสายตรงไปที่ห้องทำงานนะ
เข้าใจแล้วค่ะถ้ามีเรื่องฉันจะโทรหานะ
ไม่ต้องโทรจะดีกว่า
โทรไม่บ่อยหรอกโทรแต่เรื่องด่วน
ตัดมาที่ห้องทำงานของผู้กองรีจองคยอกยูเซรีเธอก็โทรบ่อยมากๆ
ขอโทษนะคะฉันมีเรื่องด่วนคือว่าฉันหาสบู่แล้วอยู่แต่หาไม่เจอ แชมพูค่ะคราวนี้ด่วนมากเลยนะคะ
ใช้สบู่
ขอถามเผื่อไว้เผื่อว่าคุณจะมีของพวกนี้อยู่เอ่อคุณมีเทียนหอมอโรมาไหมคะคือว่าฉันชอบจุดเทียนหอมเวลานอนและเวลาอาบน้ำ น้ำร้อนไม่ไหลค่ะเรื่องนี้ด่วนมากเลยนะคะแล้วเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นมาอีกแล้ว
อะไรอีกสหายผู้กองผมเองครับอ๋อสหายรองผู้กองมีอะไรครับ
เหตุรถประสานงาตอนเช้ามืดของวันนี้ทำให้พ่อค้าที่ถูกส่งไปเปียงยาง
เสียชีวิตทั้งสามคนผมคิดว่ามันคงไม่ใช่อุบัติเหตุได้ยินข่าวมาว่ากระทรวงความมั่นคงมีรถบรรทุกหลายคันจริงหรือเปล่าครับเมื่อได้ยินอย่างนั้นสหายผู้กองก็เดินทางไปที่กระทรวงความมั่นคงเพื่อไปสอบถามกับพันตรีโซซอนกังผมมีเรื่องจะสอบถามครับรถส่งตัวผู้ต้องหาพลิกคว่ำเพราะถูกชนทำให้พ่อค้าลักลอบเสียชีวิตทั้งหมดผมคิดว่าต้องมีการสืบสวนว่ารถอะไรที่พุ่งชนเป็นอุบัติเหตุหรือเจตนาฆ่าถ้าเจตนาฆ่าใครเป็นคนสั่งให้ทำแล้วทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้เป็นซ้ำๆนายเป็นคนที่ขี้สงสัยจริงๆนะขอให้สืบสวนด้วยครับ
ได้สิเดี๋ยวตามนั้นกองตรวจสอบเป็นผู้สรุปอุบัติเหตุจะรายงานให้พรุ่งนี้ไปที่กองอำนวยการเปียงยางได้เลย
ปล่อยเขาไปไม่เป็นไรเหรอ
หัวหน้ากองตรวจสอบเป็นเพื่อนผม
ว่าแต่เจ้ารีจองขยอกนั่นทำไมแข็งกระด้างอย่างเงี้ยเส้นสายเขาดีเหรอ
จากประวัติของนายร้อยไม่มีข้อมูลในครอบครัวครับไม่ทราบเลยว่าเขาเป็นยังไงหรือเป็นฝ่ายไหนสหายพันเอกดูเหมือนว่าต้องเปิดบัญชีเพิ่มแล้วครับ
แล้วครั้งนี้เป็นใครล่ะ
แล้วกำลังจะทำธุรกิจกับกูซึงชุนผู้ซึ่งหลบหนีคดีโกงเป็นพันล้านไปอยู่ที่เสียนยาง
ทางด้านกูซึงจุนยอมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อซื้อความสะดวกสบายเมื่อเขาเข้าไปอยู่ในเกาหลีเหนือตัดฉากที่ยูเซรีอาบน้ำเสร็จใหม่ๆจู่ๆก็ไฟดับแต่ทันใดนั้นก็เหมือนมีคนพยายามจะเปิดประตูเข้ามาเธอไม่รอช้าหากระถางมาป้องกันตัวเสียงรองเท้าก็ค่อยดังเข้ามาใกล้ๆเธอก็เลยทุ่มกระถางเข้าไปใส่เขานี่ทำอะไรอ่ะ
แล้วคุณมาทำไมเนี่ย
ก็เห็นว่าคุณอยากได้เทียนต้องใช้ตอนอาบน้ำกับตอนที่นอนไง
แต่นี่มันเทียนไขนี่แต่ที่ฉันขอไปเป็นเทียนหอมอโรมาต่างหากล่ะ
แล้วยูเซรีเธอก็ร้องไห้ เพราะเธอไม่คิดว่าเธอจะมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ซึ่งทำให้สหายผู้กองเห็นใจเธอมานิดหนึ่งตัดมาที่ชมรมแม่บ้านทหารสหายยองแอผู้เป็นหัวหน้ากลุ่มและเป็นภรรยาของพันเอกสหายคนอื่นๆก็มาเอาอกเอาใจเผื่อว่าสามีของตนจะได้เลื่อนขั้นตัดมาที่ยูเซรีเธอยังร้องไห้น้อยใจกับโชคชะตาเธอได้ระบายความกังวลใจให้กับรีจองคยอกฟังถึงเรื่องหุ้นของบริษัทถ้าเธอหายไปอย่างนี้หุ้นจะดิ่งลงมหาศาลเขาปลอบใจและรับปากว่าทุกอย่างจะดีขึ้น
แล้วคุณจะไปไหนคะ
ผมจะขึ้นรถไฟไปเปียงยางตอนเช้ามืด
และจะกลับมาเมื่อไหร่คะ
ไม่รู้สิผมอาจจะไม่ได้ส่งคุณกลับไปแต่พวกนายทหารจะช่วยคุณเองไม่ต้องห่วงนะครับผมซื้อของคิดว่าคุณต้องใช้มาให้แล้วผู้กองลีจองขยอกก็เดินจากไป
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณชื่ออะไรคะฉันจะได้จำชื่อคุณเอาไว้เพื่อตอบแทนบุญคุณ
ไม่ต้องตอบแทนหรอกเพราะเราไม่ได้มีบุญคุณกันแล้วอย่าลืมล่ะหลังที่กลับไปแล้วห้ามเปิดเผยที่นี่ลืมทุกอย่างไปเลยก็ยิ่งดีต่อมาเธอก็มาเช็คดูของที่เขาซื้อให้ของที่ซื้อมาก็ล้วนแต่เป็นของของประเทศเกาหลีใต้แม้กระทั่งชุดชั้นในถึงมันจะใหญ่ไปก็พอใส่ได้อะไรทำเป็นไม่ใส่ใจแต่ก็ละเอียดอ่อนภาพตัดมาที่เปียงยางผู้กองลีจองคยอกก็ถูกตำรวจฝ่ายความมั่นคงจับไปสอบสวนแล้วจับไปนั่งกับเก้าอี้จับเท็จและใส่ความว่าผู้กองลีจองคยอกเป็นคนก่อเหตุรถคว่ำที่เขตชายแดนอย่าคาดเดามั่วซั่วสิครับมีหลักฐานอะไรหรือเปล่าถึงจะไม่มีหลักฐานที่นี่ก็เอาผิดแกได้เหมือนกันละนะเข้าใจไหมอย่างนั้นเหรอครับคุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่พูด
เฮ้ยไอ้เวรนี่
ทันใดนั้นสหายองครักษ์เข้ามาเห็นก็ตกใจ
แกมันบ้าไปแล้วแยกแยะไม่เป็นหรือไง
รีจองคยอกบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าแกไม่รอดแล้วนะไอ้เปรตผู้กองคนนี้เขาเป็นลูกชายอธิบดีกรมการปกครองดังนั้นเรื่องจึงไปถึงหูผู้พันโซซังกังท่านอธิบดีมีลูกชายสองคนคนหนึ่งตายด้วยอุบัติเหตุเขาเป็นลูกคนเดียวที่เหลืออยู่แล้วแกจะจัดการเรื่องนี้ยังไงพอวางสายผู้พันก็คิดจะวางแผนกันใหม่ตัดมาที่ยูเซรีเธอได้เล่าซีรีส์เกาหลีให้คิมจุมมอกฟังคิมจุมมอกก็อินจัดรู้สึกเสียใจรู้ว่าพระเอกละครต้องตายจากนางเอกไป
ไม่มาช่วยกันหน่อยเหรอ
ว่าแต่ทำไมต้องขุดดินกันด้วยล่ะ
เราจะซ่อมปั๊มน้ำของผู้กองกันสหายผู้กองบอกให้ปกป้องคนเลยต้องหางานเพื่อเป็นข้ออ้างออกจากค่ายเพื่อไม่ให้น่าสงสัยสหายผู้กองของนายว่าอย่างนั้นล่ะที่ปกป้องฉันน่ะ
ปกป้องกับผีนะสิ
เขาให้มาจับตาดูเธอนะสิมาดูว่าสายลับเกาหลีใต้จะทำอะไรชั่วร้ายอีก
สิ
ว่าแต่นายชื่ออะไรเหรอ
พโยชีชูทำไม
ถ้ารวมประเทศแล้วนายควรจะลี้ภัยไปนะเพราะฉันจะพลิกแผ่นดินตามหานายและฝังนายให้จมดินไปเลยว่าแต่ทำไมจู่ๆสหายผู้กองถึงต้องไปเปียงยางขณะที่เดินเข้าค่ายสี่พลทหารก็พบกับผู้พันโซซังกัง พลทหารที่ห้าไปไหนมาล่ะ
ไปซ่อมปั๊มน้ำที่บ้านผู้กองมาครับ
อ๋องั้นเหรอผู้กองไปเปียงยางนี่นา
ว่าแต่สหายผู้พันจะไปไหนหรือครับ
ช่วงนี้มีคนลักลอบเข้ามาเยอะว่าจะไปตรวจสอบบ้านพักในหมู่บ้านพักทหาร
จะไปตรวจสอบคืนนี้เลยหรือครับ
จะเป็นอะไรล่ะทุกคนรีบไปเตรียมเข้านอนล่ะ
และแล้วพโยชีชูก็รีบโทรศัพท์ไปหาผู้กองพอผู้กองวางสายก็กระวนกระวายแล้วพูดว่าช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหมท่านสหายองครักษ์เขาจึงยืมรถสหายองครักษ์ที่มีทะเบียนนายทหารระดับสูงรีบมาที่หมู่บ้านทันทีเมื่อตำรวจจราจรเห็นป้ายทะเบียนก็เปิดไฟเขียวผ่านได้ตลอด
ตัดมาที่บ้านพักนายทหารสหายหัวหน้าได้เข้ามาตรวจสอบพวกที่ลักลอบเข้ามาในหมู่บ้านโดยได้รับคำสั่งจากผู้พันโซซอนกังพอมาถึงบ้านสหายผู้กองรีจองขยอกสหายหัวหน้าก็รีบเอาลิปสติกมาทาปากกำลังจะถึงบ้านผู้พันโซซังกังก็มาพอดี
ที่ต่อไปคือที่ไหน
บ้านผู้กองรีจองขยอกค่ะ
ผู้กองรีไปเปียงยางนะ
แต่ว่าบ้านเขาเปิดไฟสว่างเลยค่ะ
นี่เขากลับมาแล้วเหรอคะ
ตัดมาข้างในของบ้านยูเซรีที่กำลังคิดอะไรเพลินๆก็ได้ยินเสียงประตูหน้าบ้านดังขึ้น
มาตรวจสอบบ้านพักค่ะสหายผู้กองรีจองขยอกดูเหมือนว่าจะไม่กลับมานะคะ
พังประตูพังเลย
แล้วผู้พันก็เดินตรวจภายในบ้านแต่ก็ไม่เจอใครแต่ลูกน้องก็ถือแก้วน้ำออกมาเมื่อตะกี้เหมือนมีคนอยู่นะครับผู้พันก็เลยเดินออกมาข้างนอกแล้วเดินไปเปิดถ้ำจิมจีดูปรากฏว่าเจอผู้หญิงแอบอยู่ในถ้ำ
นั่น พบผีหรือเปล่าคะ
ออกมาซะ
คุณเป็นใครคะซึ่งตอนนี้มีชาวบ้านมามุงดูเยอะแยะกันไปหมดฉันถามอยู่ว่าคุณเป็นใครทำไมไปซ่อนอยู่ถ้ำกิมจิของผู้กองปล่อยเธอไปพอไปถึงประตูความมั่นคง
ถึงจะเป็นคนใบ้เธอจะพูดออกมาเอง
และแล้วรถสหายผู้กองลีจองขยอกก็มาทันเวลาพอดีกำลังทำอะไรกับคู่มั่นของผมพอทุกคนได้ยินก็ตกใจแม้แต่ยูเซรีเธอก็ยังตกใจ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะร้อยเอก
ช่วยลดปืนที่เล็งคู่มั่นของผมด้วยครับสหายผู้พันแล้ว อี พี ที่สองก็จบแต่เพียงเท่านี้
어느새 그대가 불어와.